เพลง ชนม์ทิดา อัศวเหม บุตรสาวคนเดียวของชนม์สวัสดิ์ อัศวเหม และนันทิดา แก้วบัวสาย ปัจจุบันคบหากับเสรณี ชาญวีรกูล เป๊ก ลูกชายอนุทิน ชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรี ว่าที่ สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนนานาชาติร่วมฤดี ระดับปริญญาตรีจากคณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย หลักสูตรนานาชาติ เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง และระดับปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยเวสต์มินสเตอร์ ประเทศอังกฤษ เกิดวันที่ 15 ธันวาคม 2537 ความเห็นส่วนตัวน่าจะเกิดเวลาแกซิง หลักปีกะสุก หลักเดือนเปี้ยจื้อ หลักวันอิกไห หลักยามแกซิง ไวยจร 3-7 ปีจีน ไม้อิก 8-12 ปีจีน น้ำไห 13-17 ปีจีน ไม้กะ 18-22 ปีจีน ดินสุก 23-27 ปีจีน น้ำกุ่ย 28-32 ปีจีน ทองอิ่ว 33-37 ปีจีน น้ำยิ้ม 38-42 ปีจีน ทองซิม 43-47 ปีจีน ทองซิง 48-52 ปีจีน ดินบี่ 53-57 ปีจีน ทองแก 58-62 ปีจีน ไฟโง่ 63-67 ปีจีน ดินกี้ 68-72 ปีจีน ไฟจี 73-77 ปีจีน ดินโบ 78-82 ปีจีน ดินซิง 83-87 ปีจีน ไฟเต็ง 88-92 ปีจีน ไม้เบ้า ไม้มีกำลัง ดังนั้นธาตุสำคัญ ไฟและดินแห้ง 1 มีนาคม 2566 อายุ 30 ปีจีน วัยจรอิ่ว ปีจรกุ่ยเบ้า เดือนจรกะเอียง บิดาชนสวัสดิ์อัศวเหมถึงแก่กรรม ซาหวย เอียงเบ้าซิง กลายเป็นไม้มากๆ ธาตุให้โทษ ดินซิง เจี่ยใช้ ลาภหรือบิดา กลายเป็นไม้ คือไม่ดี ปี 2568 อายุ 32 ปีจีน วัยจรอิ่ว ปีจรอิกจี ไม้อิก เต็กฮะ เพื่อนร่วมงาน ปีเกย พี่น้องเพื่อน คู่แข่ง เจียงแช ผู้นำ ทอหวย เสน่ห์รัก ธาตุให้โทษ ไม้อิกไปหะกับทองแก เจี้ยกัวหรือคู่ครอง กลายเป็นไม่ดี ไฟจี เทียงใช้เสียกัว ไร้ก่อยฮกใช้ เอี่ยเบ้อังล้วงบ่วงซิงเป่าไป ธาตุให้คุณ แต่ไปตีชงปะทะน้ำไห ราศีล่างของหลักวันหรือดิถี ซึ่งหมายถึงคู่ครอง ทะเลาะ ขัดแย้ง หรือเหินห่างกันกับคู่ครอง